ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราจะมารีวิว การซื้อเมล็ดพันธุ์เกาลัดครับเราได้ตรวจสอบนะครับได้ศึกษาหาข้อมูลจาก เพจต่างๆนะครับก็ตกลงปรงใจที่จะซื้อจากเพจนี้นะครับสำหรับในส่วนของเมล็ดพันธุ์เกาลัดที่เราสั่งมาเพาะในวันนี้นะครับ ซื้อในราคาเมล็ดละ10 บาทนะครับ เราสั่งซื้อจำนวน50เมล็ดนะครับแล้วก็ ผู้ขายก็จะแถมให้อีก10เมล็ดนะครับก็จะเป็น60เม็ดทั้งหมดนะครับ สำหรับอัตราการงอกนะครับก็จะอยู่ที่90%นะครับเห็นผู้ขายบอกมาว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยครับ ว่าเราจะเพาะเมล็ดยังไงนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับให้ดูคลิปให้จบนะครับเราจะได้ ร่วมสนุกกันนะครับ2ท่านนะครับเดี๋ยวจะแบ่งเมล็ดพันธุ์เกาลัดให้นะครับแบ่งเมล็ดพันธุ์เกาลัดให้จะส่งฟรีนะครับจะส่งฟรี2ท่านนะครับจำนวน2ท่านท่านละ3เมล็ดนะครับเดี๋ยวอย่าลืมดูคลิปให้จบเงื่อนไขเป็นยังไงนะครับ มาดูกันเลยครับ อย่างแรกสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบนะครับ ในการจัดส่งนะครับในการจัดส่งเนี่ยก็ถือว่ารวดเร็วพอสมควรนะครับผมสั่งในวันอาทิตย์นะครับวันอังคารเช้าก็ถึงแล้วนะครับ มาดูครับในการบรรจุนะครับมาบรรจุในลักษณะ เป็น ถุงพลาสติกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนับเมล็ดก่อนเลยอันดับแรกนะครับ ว่าจะมีจำนวนครบถูกต้องตามที่เราสั่งไหมนะครับ โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25อันนี้คือ50เมล็ดนะครับเห็นบอกว่าแถมมาอีก10เมล็ดนะครับ อันนี้1 2 3 4 5พอดีเป๊ะเลยครับโอเคครับเพจนี้เชื่อถือได้ครับเพจนี้เชื่อถือได้ก็ เดี๋ยวจะแบ่งให้ คุณผู้ชมนะครับไปลองเพาะนะครับไปพร้อมๆกันนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับที่อยากจะร่วมเพาะเมล็ดไปกับเราเดี๋ยวจะแบ่งให้ท่านละ3เมล็ดแล้วกันท่านละ3เมล็ด จำนวน3ท่านนะครับดูรายละเอียดใต้คลิปของเรานะครับ ภายใน5วันแล้วกันนะครับภายใน5วันหลังจากลงคลิปนะครับก็เดี๋ยวจะแบ่งมาให้จะส่งฟรีท่านละ3เมล็ดนะครับอย่าลืมนะครับดูเงื่อนไขใต้คลิปครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะครับเดี๋ยวเราจะเพาะเมล็ดแล้วก็เดี๋ยวจะ ดูว่ามันจะอัตรางอกมันจะเป็นไปตามที่เขากำหนดไว้หรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจสำหรับเพจนี้เชื่อถือได้ครับเชื่อถือได้ จำนวนครบถ้วนถูกต้องการจัดส่งดีเยี่ยมนะครับ ผมให้ 3A เลยครับ เจอกันคลิปหน้าในขั้นตอนของการเพาะเมล็ดครับกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ